สวัสดีครับสำหรับคนที่มีปัญหาในการเชื่อมต่อนะครับ อันดับแรกนะครับแนะนำให้ไปที่ Tool ก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็เป็น New Terminal เป็น New Terminal นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Comport อันนี้ผมลืม เอาใหม่เนี่ย นี่เปลี่ยนเป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์นะหนึ่งแสน ถ้าใครขึ้นแบบนี้แปลว่าดีนะครับ ถ้าใคร ขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบอื่นนะครับแล้วก็เริ่มใหม่นะครับมาสามตัวนี้ แล้วก็เริ่มใหม่นะครับแล้วก็ขึ้นสามตัวนี้ใหม่นะครับให้ก๊อปเลขตัวนี้นะครับ มาให้ผมนะครับหรือว่า ส่งมาให้ทางร้าน เอ ไอ โอ ที Shop นะครับเดี๋ยวทางเราจะส่ง ไฟล์บีนไปให้ใหม่นะครับเพื่อทำการแฟลชนะครับ